กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ กับผมนายธนสยเยศชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6เลขที่19ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องโรคเครียดครับ สาเหตุของโรคเครียดคือ 1. สาเหตุปัจจัยภายนอกณการทำงาน เช่น มีความกดดันสูง ทำ ปริมาณงานมากเกินไป ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า ปัญหาความสัมพันธ์ เช่น ปัญหา ภายในครอบครัว การเลิกราหรือการหย่าร้าง ความขัดแย้งกับคนรัก ปัญหาเช่น ภาวะหนี้สิน การจัดรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการ ใช้จ่าย การว่างงาน เหตุการณ์ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เช่น สูญเสียคนใกล้ชิด ย้ายบ้าน การเกิดอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วย 2. สาเหตุปัจจัยภายใน ลักษณะบุคคลนิสัย คนที่มีลักษณะชอบ สมบูรณ์ ที่กังวลหรือมีความคาดหวังในตนเองสูง ขาดทักษะในการจัดการอารมณ์ เช่น การขาดทักษะในการ จัดการความรู้สึก หรือกดดันหรือ ความขัดแย้งทำให้ปัญหาในการใช้ การควบคุมอารมณ์และความรู้สึก ปัญหาทางสุขภาพจิต คนที่มีประวัติโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลอาจเสี่ยงต่อการเกิดความเครียดได้ง่าย สาเหตุจากสิ่งแวดล้อม มลภาวะเสียงหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น เสียงดัง ความหนาแน่นประชากร สภาพแวดล้อมที่ไม่มีความปลอดภัย วิธีการรักษาโรคเครียดคือ 1. รักษาด้วยตนเอง ฝึกสมาธิและพักผ่อน คลายจิตใจ ฝึกสมาธิโยคะ หรือ ฟังลึกๆปกติ แต่ระดับความเครียดไปจนถึง สมาธิให้กับจิตใจ 2. เปลี่ยนแปลงความ คิดและโรงเรียนออกกำลังกายเพื่อ จัดการความเครียดนักบำบัดจะสอนวิธีการ ที่มีความเข้มข้นเช่น เทคนิคการผ่อนคลายจิตใจเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียด 3. ยาเครียด ความรู้สึกเครียดมีผลต่อร่างกาย แพทย์ใช้ยา คลายเครียดหรือยารักษาโรค ซึมเศร้าผ่านทางจิตใจแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น ก็ผมขอจบการนำเสนอ รายงานเรื่อง โรคเครียดเพียงเท่านี้ครับครับ